สวัสดีครับพี่น้องที่รักในคิดจักสุขสรรทุกท่านนะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งต่อจากคราวที่แล้วครั้งเป็นครั้งที่สามนะครับอ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับในวันที่29มิถุนานะฮะวันอังคารอตอนเช้า 11,49. โมง49นาที สำหรับพี่น้องคิีจักสุขสันร์ทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสนี้ครั้งหนึ่งที่กับผมได้มามีโอกาสได้สนทนากันกับพี่น้องกับผมขอกล่าวความเดิมเท้าวความเดิมนิดหน่อยนะฮะเมื่อครั้งที่แล้วว่าที่พูดไป ในเรื่องของความความหมายของคำนะคราำแต่ละคําที่เราจะขาดไม่ได้เพิ่มไม่ได้ตกไม่ได้เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นทุกคําที่เป็นคําของพระเจ้าถึงแม้ว่าจะเป็นการแปลหรือไม่แปลก็สุดแล้วแต่นะครับเราจะต้องไม่ตกคําที่เขาพิมพ์ออกมาใน พระธรรมพระคิดธรรมคัมภีร์นันนะครับคือต้องรักษาเรื่องของประโยคเพราะว่าในประโยคหนึ่งอาจจะมีสัก7หรือ10บคำนะฮะทุกคำก็จะมีความหมายทั้งนั้นนะครับที่เราจะสามารถจับประเด็นได้ในในประโยคนั้นๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของคำแต่ละคำจึงมีความหมายมาก ที่อยู่ในเบื้องหลังความคิดของเราที่จะเกิดขึ้นเช่นที่กล่าวมาแล้วเมื่อวานเรื่องคำว่ากำไรอย่างเนี้ยนะฮะถ้ามีคำว่ากำไรเนี่ยความหมายก็เราจะคิดยังไงอะขึ้นอยู่กับประโยคใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเราวันนี้ขายดินสอไปได้สิบแท่งกำไรสองบาทอย่างนี้คือกำไร ที่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมครแต่ถ้าว่าเราพูดว่าวันนี้แหมทําไมเธอใส่กําไรสวยจังอ่าอันนี้ก็ต้องหมายถึงกําไรที่เป็นกําไรข้อมือนะครับเพราะฉะนั้นคำคาเดียวคำเนี้ยคำว่ากําไรเนี่ยมันจะมีความหมายได้ทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูที่ประโยคครับว่าประโยคน,นนั้นๆเนี่ย คำคำนั้นเนี่ยหมายถึงอะไรนะฮะอันนี้เราก็ต้องมีพื้นฐานอยู่ในความคิดในการอ่านพระคัมภีร์ก่อนเพราะฉะนั้นเพื่อความรวดเร็วผมอยากจะไปเร็วนิดหนึ่งก็คือว่าคําที่เรามักจะใช้ผิดบ่อยๆนะฮะในภาษาไทยของเราก็คือเรื่องของคําว่าเรา คำว่าเราในภาษาไทยมีความหมายยังไงผมก็ไปเปิดในพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถานาหน้าที่708นะครับหน้าที่708ในปี2522นนะครับหน้านีา้ตอนท้ายได้บอกกับเขากับเราว่าคำว่าเรา คำใช้แทนชื่อคนหลายคนซึ่งรวมทั้งผู้พูดด้วยเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะฉะนั้นอันนี้อันแรกก็คือคำว่าเรานี่หมายถึงว่าคือเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือเป็นเรานะเป็นเราเราเนี่ยคือเราทั้งหลายเราหลายๆคนเนี่ย เราทั้งหลายหลายๆคนนี่คือบุรุษที่หนึ่งส่วนคำว่าเราอีกคำหนึ่งในความหมายที่สองก็คือคำสำหรับผู้มีอำนาจหรือผู้ใหญ่พูดกับผู้น้อยเป็นสรรพนามบุรุษที่สองหมายความว่าคำว่าเราเนี่ย ในเมื่อเป็นบุรุษที่สองก็คือเป็นคนที่พูดเองที่ทำไมคำว่าเราผู้มีอำนาจสำหรับเป็นคำสำหรับผู้มีอำนาจหรือเป็นผู้ใหญ่พูดกับผู้น้อยนี่คือเป็นสรรพนามบุรุษที่สอง เพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าหรือเราเคยได้ฟังคําคตรัสของพระเจ้าอยู่หัวเสมอเวลาที่ท่านได้ปราศัยหรือได้สนทนาก,นก,นกันกับประชากรของพระองคอ์ในหลวงก็จะพูดถึงตัวของพระองค์ท่านเองว่าเรานะาเราร้อนวันนี้ อากาศร้อนมากเราร้อนนะก็ท่านก็เสด็จไปตามท้องไร่ท้องนาป่าไม้ชุมชนท่านร้อนท่านก็พูดว่าเราร้อนมากอ่าเราร้อนหรือยังไงอย่างเนี้ยใช้คำว่าเราในหลวงนะฮะใช้คำว่าเรากับข้าราชบริพาแล้วก็บอกเราขอพัดลมหน่อยอ่าหรือว่าเราขอความเย็นหน่อยขอให้ พัดให้เราหน่อยอะไรอย่างเนี้ยก็คือคำว่าเราเนี่ยเป็นคำที่ผู้ใหญ่ใช้กับผู้น้อยที่ในหลวงนะฮะผู้ยิ่งใหญ่จะเป็นเจ้านายเราหรือจะเป็นอะไรของเราทั้งหลายก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ใหญ่อะพูดถึงตัวเองอะก็จะพูดว่าเราเราจะทำนั้นเราจะทำนี่เราขอให้เธอทำ อย่างนั้นอย่างนี้นี่คือคำว่าเราที่เรามักจะใช้ผิดเสมอแล้วเราก็เอาไปใช้กับพระเจ้าพูดว่าเรานะขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ที่เราได้มันไม่ใช่ะนะครับเพราะฉะนั้นคำนี้พระเจ้าเป็นผู้ใช้เช่นโมเสสเนี่ยถามพระองค์ตอนอยู่บนภูเขาพระองค์เจ้าข้า แล้เมื่อเขาไปเจ้าไปบอกกับประชากรของพระองค์แล้วว่าพระองค์เชื่ออะไรแล้วพระเจ้าตอบว่าอะไรครับเราเป็นเห็นไหมครับเราเป็นคือพระเจ้าพูดว่าพระองค์เป็นเราเราเป็นซึ่งเราเป็นเนีเราเป็นซึ่งเราเป็นนะฮะนี่คือคำที่ผู้ใหญ่ พูดกับผู้น้อยเพราะฉะนั้นเราจะไปเรากับพระเจ้ามันได้ไหมอ่ะอันนี้เราใช้ผิดบ่อยๆแต่ถ้าจะบอกว่าเรากับเพื่อนๆของเราเนี่ยได้ไม่ใช่ไม่ได้นะครับได้อย่างเช่นเราจะบอกว่าเราทั้งหลายเออก็บอกว่าเออเพื่อนๆทั้งหลายเราก็คือประธานกรรมการชุดนี้เราคือแทนกรรมการชุดนี้ที่จะพูดกับที่ประชุมนะว่า เราทั้งหลายอ,อย่างนี้เราใช้ได้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงคําครับเพราะนั้นเราไปใช้คําว่าเราเนี่ยกับพระเจ้าซึ่งในพระคัมภีร์ไม่มีนะเราจะสังเกตได้จากพระคัมภีรก็คือไปอ่านพระธรรมแมทธิวบทที่6ข้อ9เป็นต้นไปคําอธิษฐานที่สาวกขอให้พระเยซูสอนอธิษฐาน ให้เราไปศึกษาดูว่าสรพนามบุรุษที่หนึ่งกับบุรุษที่สองเนี่ยในพระคัมภีร์เขาเขียนว่าอยางไงเขาใช้คําว่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนที่สามเนี่ยผมอยากจะให้คําว่าเราเป็นจุดสําคัญเป็นประเด็นสําคัญที่เราจะใช้คําว่าเราอย่างไรก็ให้ไปสังเกตดูใน คำอธิษฐานที่พระเยซูทรงตัดสอนสาวกให้อธิษฐานนะฮะดูว่าเขาใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งเป็นอะไรบุรุษที่สองเป็นอะไรนะฮะและเราก็แท้ใช้ตามนั้นนะครับอันนี้เราอย่าไปตามกระแสรครับถ้าเราตามกระแสเนี่ยเราก็ไม่ได้ตามพระคัมภีร์เราก็ไม่ได้ไขถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าเพราะว่ากระแสไปเรื่อยๆครับง่ายๆกระแสไม่ซีเรียส กระแสเอาตามใจตัวเองและไม่ได้ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ครับเพื่อที่ว่าเราร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุดแต่ว่าเราไปใช้คําว่าเรากับพระองค์อย่างเงี้ยตกลงใครใหญ่กว่าใครแน่นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสําหรับวันนี้ก็ผมเองก็เห็นจะขอแบ่งปันแค่นี้ก่อนนะครับอขอให้ พี่น้องที่จากสุขสตรได้ไข้ควรแล้วก็ได้ติดตามต่อไปนะฮะแล้วแต่ท่านตามสะดวกแล้วก็โอกาสหน้าเราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะฮะในเรื่องต่างๆเหล่านี้ตามแต่ที่ผมมีเวลาแล้วก็ขอพี่น้องอย่าลืมนะครับถามกลับมาได้นะฮะแต่ว่าถามมาในลายส่วนตัวครับไลน์นี้สำหรับ เรียนให้พี่น้องทราบว่าความคิดเห็นเบื้องหลังของการเรียนพระคัมภีร์การเฝ้าเดี่ยวส่วนตัวที่เราจะได้ความเข้าใจจากพระเจ้าในพระคัมภีร์ของเราเองคิดเองเข้าใจเองประกอบก,กันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วเราจะได้ความจริงอขอพระเจ้าอวายพรครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับ